สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีหนังสือ แจ้งซักซ้อมแนวทางการรับสมัครเลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาอบต.ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว1475 ลงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 นะครับ เป็นหนังสือแจ้งเวียนไปยังผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ในรายละเอียดในหนังสือฉบับนี้นะครับ แนวทาง ปฏิบัติแนวทางการดำเนินการรับสมัครเนี่ยนะครับ ให้ ดำเนินการดังนี้นะครับ ในส่วนของกกต.ท้องถิ่น1เนี่ยก็คือจะต้องกำหนดสถานที่รับสมัครที่มีขนาดสถานที่กว้างขวางไม่น้อยกว่า 7 ตารางเมตรต่อ 1 คน ตามจำนวนเจ้าหน้าที่รับสมัครและผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือในการรับสมัครทั้งหมดนะครับ ควรจะมีอากาศถ่ายเทสะดวก มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดสถานที่โต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์การรับสมัครทำความสะอาดห้องน้ำทุก 1 ชั่วโมง ตลอดระยะเวลาการรับสมัครเลือกตั้ง 2. การจัดที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างสำหรับเจ้าหน้าที่รับสมัครด้วยกันนะครับ และเว้นระยะห่างระหว่างเจ้าหน้าที่รับสมัครกับผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างน้อย 1.5 เมตร 3. ให้จำกัดจำนวนคนที่เดินทางมาสถานที่สมัครรับเลือกตั้งนะครับ โดยผู้สมัครเนี่ยให้มีผู้ติดตามได้ไม่เกิน 2 คน หากมีจำนวนเกินกว่า 2 คนเนี่ยให้อยู่ภายนอกห้องรับสมัคร หรือกรณีสื่อมวลชนผู้มาสังเกตการในการรับสมัครให้จัดสถานที่นอกห้องรับสมัครเลือกตั้งนะครับ ในข้อ 4 ให้มีจุดคัดกรองและเจ้าหน้าที่คัดกรอง โดยแต่งตั้งผู้ช่วยเหลือปฏิบัติงานอสม.ให้ทำหน้าที่คัดกรองกำหนดให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสวมหน้ากากอนามัย จัดให้มีเครื่องวัดอุณหภูมิ อุปกรณ์สำหรับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก่อนเข้าสถานที่สมัครรับสมัครเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด โดยให้จัดหาหน้ากากอนามัยเป็นหน้าที่ของผู้สมัครรับเลือกตั้งเองนะครับ ที่จะจัดหาหน้ากากอนามัยมาเอง ผู้ติดตามผู้มาสังเกตการนะครับ จะต้องจัดหามาด้วยตนเองนะครับ 5. ให้เจ้าหน้าที่รับสมัคร ผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือรับสมัครเลือกตั้งสวมหน้ากากอนามัย สวมเฟซชิลด์และถุงมือยางเพื่อลดการแพร่เชื้อ 6. ในการจัดขบวนแห่หรือการหาเสียงบริเวณสถานที่รับสมัครต้องดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้ง 2563 และไม่ขัด ตามแนวทางปฏิบัติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วยนะครับในการจัดขบวนแห่นะครับ ทั้งนี้เนี่ยในการรับสมัครเลือกตั้งในแต่ละวันหากเจ้าหน้าที่คัดกรองมีการตรวจพบว่าผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งรายใดเคยเป็นผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด -19 หรือเคยมีประวัติใกล้ชิดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่ผ่านการตรวจวัดอุณหภูมินะครับตรวจวัดและอุณหภูมิเนี่ยสูง ให้แยกผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งรายนั้นเนี่ยไปยังสถานที่ที่จัดไว้โดยเฉพาะ เพื่อรับสมัครให้เป็นไปตามขั้นตอนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพบผู้ป่วยที่มีอุณหภูมิสูงนะครับและอุณหภูมิเนี่ย ตรวจวัดแล้วไม่ผ่านการคัดกรองจะต้องแยกไปรับสมัครต่างหากในสถานที่ที่จัดไว้โดยเฉพาะเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับแจ้งจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข นะครับว่าโควิด -19 เนี่ยเขาถือเป็นโรคติดต่ออันตรายตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเจ้าพนักงานควบคุมโรค มีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 ในการที่จะดำเนินการออกคำสั่งเป็นหนังสือให้ผู้ที่เป็นโรคหรือผู้ที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคเนี่ยเข้ารับการแยกกัก นะครับณสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนดจนกว่าจะพ้นระยะของโรคติดต่อ ของการติดต่อของโรคหรือสิ้นสุดเหตุอันควรสงสัยเพื่อมิให้โรคดังกล่าวเนี่ยแพร่ออกไปซึ่งผู้ที่ได้รับคำสั่งดังกล่าวเนี่ยนะครับท่านจะต้องได้รับการตรวจรักษา หรือชันสูตรทางการแพทย์และอยู่ในสถานที่ตามระยะเวลาที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนดโดยจะออกไปนอกสถานที่ดังกล่าวไม่ได้เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ และเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และลอกใหม่ขยายเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วในหลายจังหวัดของประเทศไทยอีกทั้งเชื้อไวรัสเนี่ยได้มีการกลายพันธุ์ก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อในแต่ละวันในจำนวนมากดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการป้องกันควบคุมโรคติดต่อผู้ที่มีความประสงค์เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับทั้งผู้ที่จะสมัครและผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่ง เป็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยนะครับหมายถึงว่าเป็นผู้ป่วยโควิดหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นผู้ป่วย ติดเชื้อโควิด-19 และเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้มีคำสั่งให้ผู้นั้นเนี่ยเข้ารับการแยกกักหรือกักกันณสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนด จึงไม่สามารถออกจากสถานที่ดังกล่าว เพื่อมาลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ เพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่ มี ป่วยเป็นผู้ติดเชื้อโควิด-19 หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ ถ้าเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเนี่ยเขาสั่งให้ กักตัวให้แยกกักตัวหรือเข้ารับการรักษาเนี่ยท่านจะต้องปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ไม่สามารถออกจากสถานที่มาลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือแม้กระทั่งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในส่วนของนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ นี่เป็นหนังสือแจ้งแนวทางปฏิบัติในการรับสมัครสมาชิก และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 นั่นเองนะครับ